สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิชัยดวงจำปา ชอสามสอง แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้ผมมาอธิบายเรื่อง ภาพและแสงสี พร้อมแล้วก็รับชมได้เลยครับ องค์ประกอบของการมองเห็น การที่คนเราจะมองเห็นสิ่งใดๆนั้น จะต้องประกอบด้วยปัจจัยต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง แสงสว่าง เช่น ดวงอาทิตย์ หลอดไฟ พระจันทร์ สอง วัตถุหรือสิ่งของที่จะมองเห็น เช่น โทรศัพท์ หน้าจอทีวี ฟุตบอล สาม ดวงตา เช่น ดวงตามนุษย์ และการที่เรามองเห็นโต๊ะ เก้าอี้ ต้นไม้ ในเวลากลางวันนั้น ก็เพราะดวงอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดแสง จากดวงอาทิตย์พุ่งไปกระทบกับวัตถุในทางตรงกันข้าม แล้วถ้าเป็นเวลากลางคืน ไม่มีแสงสว่างจากแหล่งใดเลย เราก็จะไม่สามารถมองเห็นวัตถุใดๆได้เลย ขอบคุณครับที่รับชม